สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาทำคลิปต่อนะคะวันนี้ก็เมื่อวานเนาะไปได้ดอกอัญชันมานะคะ อันนี้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ ที่ล้างนะคะจนเมือกหมดนะ ควรที่จะใช้ตะแกรงแบบมีรูนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ พอเราจับอย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่ลื่นเนาะ เราจะประมาณหั่นชิ้นตามใจชอบนะคะพี่ก็ชอบหั่นชิ้นแบบนี้นะคะ ลูกเต๋าชิ้นประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็จะใส่น้ำตาล วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดง ใส่ไปเพื่อ ความหวานหอมเนาะ สัก3ช้อนโต๊ะก่อน ไม่รู้มันจะหวานเกินไปหรือเปล่านะคะ น้ำประมาณ1 ลิตรครึ่งนะคะ ใส่ตาม วัตถุดิบของตัวเองนะคะ ก็คือว่าดอกอัญชันมีประมาณ200 กรัมค่ะ แค่จะใส่ น้ำมากน้ำน้อยอยู่ที่ว่าเรา กะเอาเนาะ รอน้ำเดือดก็ เอา ดอกอัญชันลงไปได้เลย ล้างหลายน้ำมากๆมันสกปรกนะคะเพราะฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะนี่ ล้างแบบจนเหนื่อยเลย ทีนี้ก็ล้างแบบทีละดอกนะคะคือบางทีมันมี หนอนมีอะไรมีแบบลงแมลงเนาะอยู่ข้างในนะคะ ก็จะใช้ดอกอัญชันแบบสดนะคะ200 กรัมลงไปต้มให้ ออกสีออกกลิ่นนะคะ เดี๋ยวจะใส่ว่านหางจระเข้ทีหลังค่ะ คือว่านหางจระเข้เนี่ยใส่ลงไปเดือดแป๊บเดียวก็ได้ละค่ะ ถ้าเกิดแบบเดือดแบบนานแบบเป็นชั่วโมงน่ะละลายไปเลยนะคะเขาจะละลายกับน้ำไปเลยนะ ว่านหางจระเข้น่ะ แบบนานเกินไปก็ ไม่เป็นชั่วโมงเขาจะเป็นแบบเนื้อแบบว่า นิ่มๆอ่ะมันจะไม่กรอบนะคะ เห็นไหมสีก็ ประมาณนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวดูกลิ่นก่อน เด็กเพิ่งทำกินครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม ดอกอัญชันเนี่ย แค่นี้ได้ยังอ่ะ ต้มอีกสัก5 นาทีแล้วกันเนาะ ค่อยนับดู5 นาที 5 นาทีเสร็จเราก็ต้องเอากากมันออกเนาะประมาณนี้นะคะก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน สำหรับดอกอัญชันนะส่วนว่านหางจระเข้จุลีทำ กินบ่อยมากนะคะเพราะว่าชอบเนาะ ลดความอ้วนได้ด้วยแล้วก็คือเคลือบกระเพาะนะคะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายจุลีเอามาทาผมทาหน้าทุกวันอยู่แล้วนะคะว่านหางจระเข้เนาะ เราก็จะต้มเดือดไปสัก5 นาทีนะคะ แล้วก็เอา กากออกเนาะ5 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะตักเอา รดไป ร้อนมือ ตักเอากากของเขาออกนะคะ ใส่ตะแกรงรูแบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็จะเอาว่านหางจระเข้ลงนะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ ว่านหางจระเข้ลงสัก5 นาทีเหมือนกันนะคะ เพื่อที่น้ำเชื่อมจะได้ซึมเข้าเนื้อว่านหางจระเข้นะคะ ช้อนออกก่อนนะ ออกแค่นี้พอเอาเหลือไว้นิดนึงไว้ประดับแล้วกัน โอเคนะคะหลังจากที่เราก็เทบึ้มลงไปเลยค่ะ ว่านหางจระเข้เนี่ยต้องเอาเป็นก้านใหญ่ๆนะคะ มันจะได้ไม่มียางเมือกเยอะแล้วก็เนื้อของเขาจะ แน่นนะคะกรอบด้วย ต้องปลูกอย่างน้อยนะคะประมาณ1 ปีขึ้นไปนะคะเราก็เอา ไอ้ที่แก่ๆหน่อยนะคะด้านล่างของเขานะเอามาทำกินนะคะ นะคะต้มว่านหางจระเข้เราก็จะเป็นสีแบบ เนาะ สีหมดแบบม่วงๆนะคะ ม่วงไหมสีม่วงไหมหรือสีอะไรเนี่ยค่ะก็สีนี้แหละสีดอกอัญชันนะสวยๆเลยทำกินเนี่ยกินเองคนเดียวนะคะเนี่ย ลูกๆก็คงจะ น่าจะกินด้วยไม่ได้ <laughs> ก็เห็นสีนะคะ มานี้ก็คงสามีนี่ก็คือเป็นว่ากินน้ำอยู่แล้วนะคะเนาะ เอากินไม่เป็น ดอกอัญชันสดเขาก็จะมีกลิ่น ไม่หอมนะคือว่ามันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนดอกอันดอกแค <laughs> เนาะกลิ่นเหมือนดอกแค เราค่อยๆช้อนค่ะเพราะว่ามันจะมีเมือกอยู่ ลงไป โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะส่วนกากที่เหลือก็จะเอาไปเป็นปุ๋ยนะคะใส่ต้นไม้ เอาไว้ก่อน เดือดไปจะ5 นาทีนะคะ ชิมรสชาตินิดนึง โอเคค่ะไม่หวานมากนะคะพอดีแล้วแหละ กินหวานมากๆเดี๋ยวเบาหวานถามหาอีกนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคุณก็จะ จัดเสิร์ฟด้วย นะ อย่างนี้เลยใส่น้ำแข็ง หรือว่าไปแช่เย็นไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ กินแบบเย็นๆเนาะชุ่มคอหรือว่าจะกินแบบร้อนๆนะคะลวกปากไปเลยอย่างนี้นะ ก็ได้นะคะ สีงามๆพี่น้องเอาละค่ะก็ประมาณนี้ค่ะผู้ชมไปแล้วนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะที่เข้ามารับชมคลิปช่องเจนสุรีนะคะบ๊ายบายค่ะ